นี่ไม่ใช่แค่โชว์ผลงาน แต่นี่คือเวทีโชว์ของของนักศึกษาจาก DPU ที่ได้ลงมือทำของจริง ในคลาส Gen 1 เทอมนี้นักศึกษาได้ทำโปรเจกต์จริง โดยน้องๆ สามารถเอาความชอบความถนัดในสาขาตัวเอง มาจำลองธุรกิจตามพื้นฐานและความสนใจ ออกมาเป็นต้นแบบธุรกิจได้ ซึ่งจะได้ใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม รวมถึงเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาจริงในชุมชนและสังคม โดยโมดูล 3 มีผู้แข่งขันจำนวน 186 โครงงาน และโมดูล 4 มีผู้แข่งขันจำนวน 236 โครงงาน เพราะ DPU สนับสนุนพื้นที่ให้ได้จำลองไอเดีย แถมมีอาจารย์คอยแนะนำอย่างใกล้ชิด ซึ่งทุกผลงานเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ช่วยโลกลดขยะ ลดคาร์บอน ภายใต้ธีม Decarbonization เพื่ออนาคตที่ดีกว่า และนี่คือ 2 ทีมสุดปัง ที่คว้ารางวัลชนะเลิศไป
ก็จะเป็นในส่วนของถุงเท้าจากเส้นใยพลาสติกครับ ชื่อแบรนด์ว่า Just Wear นั่นเอง ในเรื่องของทำงานเป็นทีม การฝึกคิดฝึกวิเคราะห์ในการทำธุรกิจได้ในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ ได้เรื่องของการคิดวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ
เป็นน้ำพริกปูม้าครับจากเกาะสีชังครับผม
การทำงานเป็นทีม การสื่อสาร แล้วก็ความเชื่อใจเพื่อนในทีม
มีการวางแผนที่ดีด้วยค่ะในทีม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ทางเรื่องด้านการตลาดค่ะ หรือว่าทางบริหารค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมอีกครั้งนะครับ ได้เรียนในสิ่งที่รัก ฝึกทักษะธุรกิจที่นำมาใช้ได้จริง พร้อมต่อยอดสู่สายอาชีพในอนาคต ใครที่อยากมีเวทีโชว์ของ หรืออยากทำโครงงานที่เปลี่ยนโลกได้จริง มาเป็นเด็ก DPU ด้วยกันนะ และพบกันใหม่ในงาน showcase ครั้งหน้านะครับ